โครงการก่อสร้างอุโมงค์เส้นทางข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซาน เป็นการสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลที่ยาวและกว้างที่สุดในโลก
龙隧道后隧道统一如果不
อุโมงค์ใต้ทะเลนี้มีความยาว
运隧道的光线
6,845 เมตรประกอบด้วยกล่องคอนกรีตขนาดใหญ่
暗的光线暗过渡非常灵
ที่มีโครงสร้างแผ่นเหล็กด้านนอก 32 กล่อง
这得益于隧道上方
ภายในอุโมงค์แบ่งการจราจรเป็น 2 ทิศทาง
光照的箱体结构箱顶
แต่ละทิศทางมีถนน 4 ช่องทาง
是设计
รถสามารถใช้ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
沉管段是由32 节钢构沉管
อุโมงค์ออกแบบให้มีการลดแสงเป็นลำดับ
相对风机头连接而成，
ทำให้เมื่อเข้าสู่อุโมงค์นี้ผู้ขับขี่จะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแสงจากสว่างเป็นมืดที่เร็วเกินไป
双向感觉非常开阔隧道内两侧的
ขณะที่ผนังอุโมงค์ถูกติดตั้งด้วยแผงสีขาว
我们隧道的双底板，它会覆盖我们隧道所有的管节，
ซึ่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและเทคโนโลยีโครงการเส้นทางข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซานกล่าวว่า
它不仅起到美观装饰的一个作用，同时还可以显著提高我们隧道的一个照明效果，
นอกจากเพื่อความสวยงามแล้วแผงผนังสีขาวในอุโมงค์ยังช่วยเพิ่มความสว่าง
降低我们照明的用电，实现节能环保，同时它也可以保护我们隧道侧壁的一个钢壳结构，
ช่วยประหยัดพลังงานและช่วยหุ้มแผ่นเหล็กโครงสร้างอุโมงค์ด้วย
功能非常丰。
แต่ละด้านของอุโมงค์มีการติดตั้งแถบไฟหลายสีช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่
的上方能看见一条可被多种颜色的可以简洁明快地勾勒出隧道线条，
ขณะที่เพดานของอุโมงค์เป็นแผ่นกันไฟ
指引车辆前行。
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของระบบป้องกันอัคคีภัยในอุโมงค์
顺着光道继续抬头看，隧道天花板也有强大的。
นอกจากนี้อุโมงค์ยังถูกออกแบบให้มีทางออกฉุกเฉิน 83 แห่งและติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงมากกว่า
像现在我们头顶上看到的一片一片的，就是我们的防火板，
700ชุด
它是我们中下3层，
ผู้บริหารศูนย์การจัดการโครงการเส้นทางข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซานอธิบายว่า
最下面一层呢是铺设铁线软以及铁白色消防管道，
ส่วนกลางของหน้าตัดอุโมงค์เป็นห้อง
可以说是深中通道神经网络最重要的部分。
3 ชั้นได้แก่ห้องชั้นล่างติดตั้งสายไฟฟ้า
中间这一层呢是横向连通道，
ระบบแสงสว่างระบบน้ำ
最上面这一层是
เช่นท่อจ่ายน้ำท่อระบายน้ำและท่อดับเพลิง
电通道。如果在发生交通事故火灾的情况下，
ห้องชั้นกลางเป็นทางเชื่อมไปสู่ทางออก
通过横向连通道
และห้องด้านบนเป็นห้องระบบระบายควัน
逃向对面的车道，确保人员的安全。
เส้นทางข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซานระยะทาง 24 กิโลเมตร เชื่อมระหว่างเมืองเซินเจิ้นและจงซานมณฑลกวางตุ้ง เป็นเส้นทางสำคัญในการพัฒนาเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า คาดว่าจะเปิดใช้งานในปีหน้า ช่วยลดระยะเวลาการเดินทางระหว่างเซินเจิ้นและจงซานจาก 2 ชั่วโมงเหลือเพียง 30 นาที